โอ้แข็งเป็นพวงเลย สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีผู้ติดตามครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่แวะมารับชมคลิปครับผม ต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่สวนยางไร่ธัชชานนท์ครับ <laughs> ช่วงนี้ปิดพักหน้ายางแล้วครับ คลิปที่แล้วนี่มาเอาฟืนลงเตาแล้วก็เอาดินกบหลังเตานะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาพี่น้องมา เอาดินที่ทำเป็นดินเป็นเล่นเป็นดินเหนียวเนาะเป็นโคลนจังน้อยครับ ฉาบบนหลังเตา ที่เอาดินใส่ไว้แล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการจุดเตาครับ จุดเตาแล้วก็ที่จังตามรุ่นกันว่า เราจะได้เก็บถ่านกันมือใดเนาะครับเนาะว่าจากมือจะได้เก็บถ่านเนาะเราจะได้ถ่าน หลายบ่เพราะว่าใส่ลงไปในเตานี่ก็ กลับบ้านว่าประมาณจากสี่ถุงยูเรียเนาะจะได้ประมาณนี้แต่ว่ากับบ่ได้บ่นอนนะครับ จังเบิ่งกันว่า สิได้จากถุงหอดมือเขาเปิดถุงเอ่อเปิดเตากันครับเนาะ อ่าช่วงนี้ก็ขอเตรียมอุปกรณ์สักนิดนึงครับผมจะได้ทำการเอาดิน น้ำใส่ดินแล้วก็ผสมดินให้เป็นเป็นขี้ตมนะครับเนาะ พอไงว่าพูดน้ำพี่น้องเอ้ยดินแห้งแห้ง โอ้แข็งเป็นพวงเลย ได้ได้แล้วไว้บ่ล่ะ ไปพี่น้อง งวยหน่อยครับ โอ้ โอ้ถังหมดเกินเลย ติดไว้บักหนาเลย โอ้ยขอน้ำหน่อย นี่ครับพี่น้อง เป็นประมาณนี้ครับเสร็จแล้ว ใส่ดินไปสามสี่ถัง ถังเดซี่ว่าเปิดขับเหลือไว้ในถัง เพราะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอาน้ำเติมไว้เวลาเขาก็เอาผามาจุ่ม จุ่มน้ำขี้โคลนใส่ขี้ตมอะไรเล็กน้อยครับ เวลาเตามันราวเขาก็มาลูบหลังเตานะครับ มาลูบหลังเตา โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จุดไฟครับผม นั่งแคบๆก่อน ไม้ยางพารานะครับอ้อย ไม้ยางแห้งนี่แหละ เปิดปล่องควันก่อน กดแบกออกจักหน่อยพี่น้อง ตรงนี้ร่มแห้งครับ เปิดให้พ้นรัศมี ไฟหน่อยไฟ ไม่ไฟหลาย เดี๋ยวเสือเกิด ช่วยมากนี่ ไฟไหม้สวนยางนี่แย่ดิพี่น้อง กวาดใบไม้ออกก่อนเอาไว้จะลามมาติด ครับพี่น้องก็ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับขั้นตอนการจุดไฟเนาะ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ไฟกำลังควันเลยครับ นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้กัน เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผมที่แวะเข้ามารับชมคลิปครับผมและทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะ แต่เดี๋ยว แต่ก็เบิ่งกันอีกรอบว่าไฟมันจะติดป่ะเนาะแต่ว่ามันน่าจะติดแล้วล่ะเพราะว่าฟืนนั้นมันแห้งครับไฟบ่เป็นฟืนนั้นมันฟืนเปียกเนาะฟืนมันแห้งแล้วแห้งตายแห้งแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยมาลูบหลังเตาครับเวลาน้ำเวลาดินมันเล่าเนาะ เวลาความร้อนแล้วมา มันทำให้ดินแห้งข้างบนแล้วก็มันสิร้าวครับเดี๋ยวเอาน้ำมาลูบมาเอาดิน ขี้โคลนมาลูบให้มันสมานกันครับผมเนาะ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ กับควันออก ออกท่อแล้วออกแปลวแล้ว เฮ็ดไว้สามจุดครับ